สวัสดีครับท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟัง ผู้ใคร่ในการศึกษาที่เคารพ วันนี้สำนักผามังกรหลับ ก็จะขอหยิบยกเอาธรรมะในทางพระพุทธศาสนา มาอธิบายขยายเนื้อความพอเป็นแหล่งความรู้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็พูดไปตามกำลังสติปัญญาความสามารถแห่งตนเท่านั้น อาจจะผิดบ้างถูกบ้างก็ได้ ขอท่านผู้รู้ผู้ฟังได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆด้วยนะครับ คือวันนี้จะพูดถึงเรื่องสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ สิบหก ประการ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ สิบหก ประการเป็นไฉน ข้อที่หนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เกิดสององค์ในโลกธาตุเดียวกัน ก็คือขณะที่ เกิดของพระพุทธเจ้านั้นนะท่านจะมาตรัสรู้พร้อมกันสององค์ไม่ได้ว่าอย่างนั้นเถอะ ในโลกธาตุก็หมายถึงว่าโลกเรานี่แหละหรือในชมพูทวีปเนี่ย คราวละสององค์ไม่ได้ว่าอย่างนั้นเถอะ เนี่ย ข้อที่สอง พระเจ้าจักรพรรดิเกิดสององค์ในโลกธาตุเดียวกันไม่ได้ ก็เช่นกันกับเหมือนกับพระพุทธเจ้า พระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย โดยแท้แล้วก็คือพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมี เมื่อยังไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบางชาติท่านก็ได้มาเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิในโลกมนุษย์ นะ ก็จะเกิดทีละสององค์ไม่ได้ว่างั้นเถอะมันจะมีองค์เดียว ในโลกธาตุเดียวเนี่ย คำว่าโลกธาตุเดียวก็คือโลกเรานี่แหละ มันจะมาเกิดทีละสององค์ไม่ได้พระเจ้าจักรพรรดิว่างั้นเถอะเพราะท่านครอบครองทั้งโลกเลย นั่นเอง ต่อมาข้อที่สามเนี่ย สตรี จะเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ นั่นนะ คือผู้หญิงว่างั้นเนี่ยจะมาเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้ การเป็นสตรีเนี่ยกว่าจะเป็นผู้ชายก็ไม่ใช่ของง่ายเลยต้องบำเพ็ญบุญอย่างมากเลย เพราะฉะนั้นผู้ที่จะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาตรัสรู้แต่ละครั้งแต่ละคราวนั้นน่ะ ก็ต้องเป็นผู้ชายว่าอย่างนั้นเถอะ ต่อมาข้อที่สี่เนี่ยสตรีจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิไม่ได้ ก็เช่นกันกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละ ต่อมาข้อที่ห้าเนี่ย สตรีจะเป็นพระอินทร์ไม่ได้ ก็คือบุญบารมีของผู้หญิงนั่นแหละ ไม่เพียงพอที่จะไปเป็น พระอินทาธิราชในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ว่าอย่างนั้นเถอะ ต่อมาข้อที่หก สตรี จะเป็นมารไม่ได้ สตรีจะเป็นมารไม่ได้ก็หมายถึงระดับพญามารนะครับ คือในสวรรค์ชั้น เบื้องบนนั้นน่ะมันจะมีสวรรค์อยู่สองฝ่าย อย่างชั้นยา นิมมารดีนั่นน่ะ ปรปรนิมิตสวดีนั่นน่ะมันจะมีฝ่ายหนึ่งเป็นพญามารใช่ไหมครองมาร ที่ว่าเป็นแดนสวรรค์อีกด้านหนึ่ง ด้านหนึ่งก็จะเป็นแดน สัมมาทิฏฐินั่นเอง เพราะฉะนั้น สตรีเนี่ยไม่ไม่สามารถที่จะไปเป็นระดับมารพญามารได้ว่าอย่างนั้นเถอะ ข้อที่เจ็ดทีเนี้ย สตรีจะเป็นพรหมไม่ได้ ก็หมายถึงว่าสตรีนี่จะไปเกิดเป็นพรหมไม่ไม่ได้ที่ท่านตัดไว้นั่นน่ะ เพราะในพรหมโลกนั้นน่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นท้าวมหาพรหมใช่ไหมล่ะ นั่นน่ะ ต่างๆนั่นน่ะ เพราะว่าสตรีเนี่ยจะบำเพ็ญฌานเข้าถึงระดับท้าวมหาพรหมนั้นคงเป็นไปได้ยากนั่นเอง คือบุญบารมีไม่ถึงว่างั้นเถอะ ในกรณีที่ท่านตัดไว้เนี่ยนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วย ต่อมาข้อที่แปด ผลอันเป็นที่ต้องการ เป็นที่รักใคร่ชอบใจ แห่งกายทุจริต นั้นน่ะย่อมไม่มีย่อมเป็นไปไม่ได้ ก็คือเมื่อทำกายทุจริตแล้วเนี่ยจะจะได้ผลนั้นเป็นที่ต้องการ เป็นที่รักใคร่ชอบใจนั้นไม่มีว่างั้นเถอะในข้อที่แปดเนี่ย ต่อมาข้อที่เก้าทีเนี้ย ผลอันเป็นที่ต้องการเป็นที่รักใคร่ชอบใจแห่งวจีทุจริต ย่อมเป็นไปไม่ได้ นั่นเอง ข้อที่สิบ ผลอันเป็นที่ต้องการเป็นที่รัก เป็นที่ชอบใจแห่งมโนทุจริต ย่อมเป็นไปไม่ได้ อันนี้ก็เข้าใจง่ายนะครับ ต่อมาข้อสิบเอ็ด ผู้ประกอบกายทุจริต ได้ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์นั้นน่ะ ย่อมเป็นไปไม่ได้ ข้อที่สิบสอง ผู้ประกอบ วจีทุจริต ได้ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์นั้นน่ะ ย่อมเป็นไปไม่ได้ ข้อที่สิบสาม ผู้ประกอบมโนทุจริต ได้ไปเกิดในสวรรค์นั้นน่ะ ย่อมเป็นไปไม่ได้ ต่อมาข้อที่สิบสี่ ผู้ประกอบกายสุจริต ได้ไปเกิดในทุกขติวินิบาตนรก ก็ย่อมเป็นไปไม่ได้ ข้อที่สิบห้า ผู้ประกอบวจีสุจริต ได้ไปเกิดใน ทุกขติวินิบาตนรก ย่อมเป็นไปไม่ได้ ข้อที่สิบหก ผู้ประกอบมโนสุจริต ได้ไปเกิดในทุกขติวินิบาตนรกย่อมเป็นไปไม่ได้ ก็คือในข้อที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกเนี่ย หมายถึงว่าผู้ประกอบสุจริตกายสุจริตวาจาสุจริตใจ จะไปเกิดใน ทุกขติวินิบาตนรกนั้นน่ะมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เพราะประกอบกายสุจริตวาจาสุจริตมโนสุจริต ส่วนข้อที่สิบเอ็ด สิบสอง ข้อที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเนี่ย ก็คือผู้ประกอบ ทุจริตกายทุจริตวาจาทุจริตใจ แล้วจะไปเกิดในสวรรค์มันก็ย่อมเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะเนี่ย ผล ส่วนข้อที่ แปด เก้า สิบนั่นน่ะ ผลนั้นน่าใคร่น่าพอใจ จะพึงมีไม่ได้เลย ของผู้ที่ประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต อันเนี้ยเป็นต้น ก็คือที่แน่ๆนั้นน่ะถ้าประพฤติผิดทางกายทางวาจาทางใจ ทุจริตก็ ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามทางกายใช่ไหมล่ะ ทุจริตทางวาจาก็ วาจาพูดเท็จพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อใช่ไหมล่ะ ทุจริตทางมโนก็คือ นึกโลภอยากได้ของเขานึกพยาบาทปองร้ายเขาเห็นผิดทำนองคองธรรม เห็นผิดทำนองคองธรรมนี่มันกว้างคือเห็นว่าบาป ไม่มีบุญไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีนั่นเองอย่างพวกนัตถิกะทิฏฐิอย่างเงี้ย เห็นว่าไม่มี บาปไม่มีบุญเป็นต้นอย่างเงี้ยเรียกว่ามิจฉาทิฏฐินั่นเองเห็นผิดทำนองคองธรรม พวกเนี้ย จะได้ไปเกิดในสวรรค์ก็เป็นไปไม่ได้นั่นเอง นี่ท่านตัดไว้ถึงสิบหกประการ แต่ที่แน่ๆก็คือเก้าประการสุดท้ายเนี่ย มันก็คือการกระทำดี ทางกายทางวาจาทางใจ กระทำชั่วทางกายทางวาจาทางใจ ถ้าฝ่ายดีจะไปได้ชั่วมันก็ไม่ได้นั่นเอง ถ้าฝ่ายชั่วแล้วจะไปเกิด ไปได้ดีในสุคติโลกสวรรค์มันก็ไม่มีนั่นเอง อันนี้เป็น หลักที่ ความจริง สิบหกประการ คือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้สิบหกประการที่ท่านตรัสไว้ว่าอย่างนั้นเถอะ ให้ความรู้โดยสำนักผามังกรหลับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆด้วยนะครับ และขอให้ท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟัง ผู้ใคร่ในการศึกษา รวยบุญรวยเงินแบบไม่มีขีดจำกัดสวัสดีครับ